ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มาอยู่ กับ พื้นที่แบ่งเป็นล็อกนะครับ ล็อกละสามร้อยห้าสิบตารางวานะครับ ก็จะแบ่งเขตแดนนะครับ เห็นได้ชัดนะครับ แบ่งเขตแดนนะครับ ดูตามตามนี้นี้ได้เลยครับ สุดป่าสุดป่านะครับ สุดป่าทีนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นเห็นเสาไหมครับ เสา ครับก็คือจะมีสองแปลงนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีสองแปลงนะครับ คือแบ่งเป็นล็อก ล็อกละสามร้อยห้าสิบตารางวานะครับ ก็คือเป็นแนวนี้นะครับเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า กับล็อกนี้นะครับ คือเป็นพื้นที่ติดภูเขานะครับติด อุทยานแห่งชาตินะครับ ก็คือมีโฉนดแล้วครับมีการแบ่ง แบ่งล็อกเพื่อให้ ผู้ที่สนใจนะครับเข้ามาจองได้นะครับ คืออันนู้นก็จะเป็นทิวเขานะครับทิวเขาสวยงามครับ เหมาะสำหรับการปลูกบ้านได้นะครับปลูกบ้าน หรือว่าจะซื้อแบบสองล็อกติดต่อกันได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวยังไง ก็ ทักผมมาได้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ กับ พื้นที่บริเวณพระพุทธฉายนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับ